บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่1เดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง คุ้มค่าที่จะติดตามพระเยซู และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมลูกาบทที่14ข้อ 25 ถึง 33 นะครับ พระธรรมลูกาบทที่14ข้อ 25 ถึง 33 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า คนเป็นอันมากได้ไปกับพระองค์ พระองค์จึงทรงเหลียวหลังตรัสกับเขาว่า ถ้าผู้ใดมาหาเรา และไม่ชังบิดามารดา บุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิง แม้ทั้งชีวิตของตนเองด้วย ผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ ผู้ใดไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามา ผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ ด้วยว่า ในพวกท่านมีผู้ใดเมื่อปรารถนาจะสร้างตึก จะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนว่า จะมีพอสร้างให้สำเร็จได้หรือไม่เกรงว่าเมื่อลงรากแล้ว และกระทำให้สำเร็จไม่ได้คนทั้งปวงที่เห็นจะเยาะเย้ยเขา ว่า คนนี้ตั้งต้นก่อแต่ทำให้สำเร็จไม่ได้ หรือมีกษัตริย์องค์ใดเมื่อจะยกกองทัพไปทำสงครามกับกษัตริย์อื่น จะไม่ได้นั่งลงคิดดูก่อนหรือว่าที่ตนมีพลทหาร10,000จะสู้กับกองทัพที่ยกมารบ 20,000 นั้นได้หรือไม่ ถ้าสู้ไม่ได้ เมื่อยังอยู่ห่างกัน ก็จะใช้พวกทูตไปขอเป็นไมตรีกัน ก็เช่นนั้นแหละ ทุกคนในพวกท่านที่ไม่ได้สละสิ่งสารพัดที่ตนมีอยู่ จะเป็นสาวกของเราไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ โรนิตซึ่งมาจากครอบครัวที่เคร่งครัดในศาสนาที่ไม่ใช่คริสเตียนนะครับ บทสนทนาเรื่องจิตวิญญาณของพวกเขาเป็นไปในเชิงวิชาการและก็ไร้ชีวิตชีวา เธอพูดว่า ฉันเพียรพยายามที่จะอธิษฐานทุกอย่างแต่ฉันก็ไม่ได้ยินเสียงพระเจ้า เธอเริ่มศึกษาพระคัมภีร์แล้วก็ค่อยๆเริ่มเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยาห์ โรนิต ได้บรรยายถึงช่วงเวลานั้นอีกครั้งว่า ฉันได้ยินเสียงที่ชัดเจนในใจพูดว่า เจ้าได้ยินพอแล้ว และได้เห็นมามากพอถึงเวลาที่จะเชื่อได้แล้ว แต่โรนิตก็พบกับปัญหานั่นก็คือพ่อของเธอเอง เธอกล่าวว่า พ่อของฉันได้ตอบสนองราวกับภูเขาไฟวิสุเวสระเบิดเลยทีเดียว คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่พระเยซูทรงดำเนินอยู่ในโลกนี้ ฝูงชนก็ได้ติดตามพระองค์ เราไม่รู้แน่ว่าฝูงชนต้องการอะไรกันแน่แต่พระองค์ทรงมองหาสาวก และ สิ่งนั้นมีราคาต้องจ่ายนะครับพระเยซูทรงตรัสว่าถ้าผู้ใดมาหาเราและไม่ชังบิดามารดาบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงแม้กระทั่งชีวิตของตนเองด้วยผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ คุณผู้ฟังครับพระองค์ทรงเล่าถึงการสร้างตึกและตรัสถามว่าจะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนหรือ พระเยซูไม่ได้หมายความว่าให้เราได้เกลียดชังครอบครัวจริงๆ แต่คือการที่เราจะต้องเลือกพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใดนะครับ พระองค์ทรงตรัสว่า ทุกคนในพวกท่านที่ไม่ได้สละสิ่งสารพัดที่ตนมีอยู่ จะเป็นสาวกของเราไม่ได้ นะครับเช่นเดียวกันกับโรนิตซึ่งเธอก็รักครอบครัวของเธอมาก แต่เธอก็ยังกล้าตัดสินใจและกล่าวว่า ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ฉันรู้แล้วว่ามันก็คุ้มค่า คุณผู้ฟังครับ คุณจะต้องเสียสละสิ่งใด เพื่อจะติดตามพระเยซู เพื่อพระองค์จะทรงนำชีวิตของคุณ และสำหรับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เรื่องราวในตอนที่คุณพบว่าพระเยซูทรงเป็นความจริงสำหรับคุณนั้น เป็นอย่างไร และ คุณได้เสียสละสิ่งใดบ้าง ในการติดตามพระองค์ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ เลือกพระบุตรของพระองค์เหนือสิ่งอื่นใดที่โลกนี้หยิบยื่นให้ เพราะไม่มีอะไรที่จะสำคัญ เท่ากับการ มอบชีวิตติดตามพระเยซู จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ภารกิจมานาประจำวันมีข่าวดีมาบอกกับโอกาสพิเศษในช่วงส่งท้ายปีเก่ากับโครงการให้แล้วแต่ถวายมีรายละเอียดดังนี้ทุกท่านที่มีส่วนในการถวายมายังภารกิจมานาประจำวันตามกำลังและภาระใจท่านจะได้รับสมุด planner ประจำปี 2024 เป็นของที่ระลึกทันทีสมุด planner ประจำปี 2024 ภายในเล่มจะประกอบไปด้วยตารางวางแผนงานปฏิทินประจำปี 2024 ถ้อยคำหนุนใจจากพระคัมภีร์และภาพประกอบสวยโดนใจจัดพิมพ์ด้วยกระดาษอย่างดีขนาดพกพาติดตัวสะดวกใช้ในทุกที่รีบๆกันหน่อยจำนวนจำกัดท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 02 718 5166 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166 7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูทรงให้ชีวิตคือชีวิตนิรันดร์ที่บนสวรรค์บ้านของเรา พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิตเพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมายพระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ งเขนเพื่อเรา เมื่อเราเชื่อวางใจ พระเยซูทรงให้ชีวิต คือชีวิตนิรันดร์ที่บนสวรรค์บ้านของเรา พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิต เพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมาย พระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิต เพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมาย พระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ เข้ามารับความรักยิ่งใหญ่ ในพระองค์